เฮ้ยมาดิหนึ่งวันออนวัน มันชุบว่ะ เฮ้ยตัวนี้เม็ดเดียวเพิ่งขึ้น พี่ซ้าย เฮ้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมไป search ใน Facebook ด้วยนะครับเพจชื่อว่า HoySang✓ โอเคครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ
อยู่ขวาว่ะมันไม่เล่นไม่เห็นซ้ายเลยวะ
อืม ไอ้ซ้ายมันมีตัวชักแม็กหน้าโดนตัวหนึ่งครับฝั่งซ้ายคนนั้นเห็นปะ
โอเค
เฮ้ยขวาไกลมาแล้วพี่ระวังนะ
ขวาขวาขวาไกลมาแล้ว
โคตรห้าวอ่ะตัวนี้
นี่นี่ข้างในข้างในโน่เจอว่ามันออกออกไปนู่นนะ ฝั่งซ้ายหมดเลยเปิดไมค์ดิ
กล่องกล่องหน้าโดนอ่ะเออส่วนนั่นแหละ
ดาวหนึ่งดาวจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง
จะดาวนะจะดาวนั่นน่ะ
<coughs> มันโน่เปิดไมค์พูดบอกเลย
พี่โมโน่สามตัวเลยตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวหน้ามันน่าจะมีตัวหนึ่งว่ะเด็ก
เซลมีขวาไกลตัวหนึ่งพี่วิวไปปาดเปล่า
ปากไกลอยู่ตรงไหนวะเฮีย
เมียพี่ไปไปไป
โอ้โหเปิดโมโน่ไม่ทัน
นี่ไงพี่ เฮ้ยดาวอ่ะไอ้เหี้ย
มันดักพี่โมโน่สองสาม
พี่ต้องเล่นอ่ะเฮ้ยสวย กระหม่อมสวยดาวสองแล้ว
มาหาผมตัวนึงมาหาผมตัวนึง
เดี๋ยวปั๊มยาไปก่อนเด็ด
โอเคโอเค
ตรงผมมันไม่มีปืนนะตรงผมไม่มีปืน เล่นตรงพี่โมโน่มันดักตรงตัวแล้ว
พี่อยู่หน้าตัวเดียวสองหนึ่งพี่ตรงนั้นสองหนึ่งสวยเลยตัวเดียว
นี่ละ ไอ้บอไอ้บอไอ้เนี่ยโกดังเนี่ย
ขวาดูขวา
ไอ้โกดังเนี่ย
มันมีระเบิดนะเว้ย
ไอ้ระวังระเบิด
ให้เข้าหัววะ
เจ็บเจ็บพี่จะตายแล้วพี่ช่วยหน่อย
เด็กตัวตายเด็กตัวตาย
ตายพี่ตายตาย
มาเมเดเฮริโกมาเดมาเนอะเข้าหัวเข้าหัว กักซ้ายให้นะ
เดดบูก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย พี่โน่ทำไมออนไฟจังวะพี่บูโน่ กินอะไรมาหรือเปล่า พี่โน่ไปกินคนมาแน่เลยผมดูทรงละ
โดไม่เปิดไมค์พูดเลยดูมันยิงว่ะมันโน่ ทำไมพูดไอ้ซ้ายขวาขวามีไอ้หลังเนี่ยดาว
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตัวขึ้นซ้ายเนี่ยเจ็บ
ดาวดาวตรงนี้ดาวว่ะเนี่ยตรงนี้ขึ้นดาวตรงนึงเนี่ย
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งพี่มันขึ้นข้างบนเปล่า
เนี่ยตรงพี่ดาวอ่ะซ้ายซ้ายมือพี่ดาวเนี่ย
สองตัว โอเคพี่ มันเหลือสองตัวน่ะฝั่งขวา ขึ้นข้างบนแล้วเปล่าวะ
ไม่อะ
มันก็ขวาขวาล่างอ่ะ ขวาไกลในพี่ฝั่งเนี้ยประตูทางเข้า
พร้อมหาเราแน่เลยวะ ซ้ายโดนมีป่ะเถินเกิดอ่ะ มีป่ะโดนนี่นี่ว่ะ เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวข้างในอ่ะ
หน้าหน้าผมหน้าผมโดนไปเจ็ดสิบสี่แล้ว เออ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 เอากูตายพี่ พี่มโนเซิร์งมันมันโดนไปนัดหนึ่งแล้วเอ้าระเบิดกู
<laughs>
ไอ้เหี้ยเก็บมา เนี่ยถ้าสมมติว่าระเบิดผมตกอย่างเงี้ยแล้วผมซื้อสองอันแล้วพี่ทิ้งให้ผมได้ไหมพี่บูโน่
ร้องเพลงหน่อย ฮะ
ในแข่งมันทิ้งให้กันได้ป่าวะแบบเนี้ย
ได้แต่ถ้าสมมติเองซื้อใช่ไหม <coughs> สมมติสมมติเองซื้อปุ๊บแล้วเองก็กดเข้าไปซื้อเองอ่ะซื้ออีกรอบหนึงอ่ะนั่นน่ะผิด
อ๋อโอเค
ซื้อแล้วห้ามซื้ออีก ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยสวย อ้าวโดนโดนฉันรอยิง
ไอ้ มีตัวชิดหน้าตัวหนึ่งอ่ะ
พี่อยู่ข้างข้างหน้าพี่กดโคโน่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนร้อยหกสิบสองพี่มันวิ่งหนี
เฮ้ยไม่ดาวว่ะเฮ้ยโดนระเบิดมามันปั๊มยาอยู่ในคอนเทนเนอร์หน้าพี่เลยเนี่ย
คอนเดอร์อัดไป
เนี่ยหน้าพี่เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยหน้าเลยเนี่ยไอเดดเนี่ยข้างในรูเนี่ย
อ้าว คิดว่าหน้าต่อไปไม่ได้คิดว่าอยู่ในรู
เออ เฮ้ยก็น่าบอกผิดด้วยแหละว่าหน้าคิดว่าแบบอยู่ตรงนี้ไง น่าจะบอกคอนเทนเนอร์ตรงไอวอลก็จบละ
พี่บูโน่ตัวนี้สอดสามตัวเลยพี่ที่พี่ยิงอยู่อ่ะ
คือมันอยู่มันโน่
บูโน่สามหนึ่งฮะจังหวะนี้ ทำได้หรือไม่ เฮ้ยน็อกหนึ่งเวอร์
ไป
เกินไปแล้วตรงศพอ่ะที่ตายเมื่อกี้เนี่ยมีตัวหนึ่ง พี่บูโน่แกงระเบิดลงมาพี่
ตายบูโร่ตาย
เปิด โบ๊ะโบ๊ะฮะ ตาย โอ้ ยี่สิบ ปัดอือหือ เข้าหัว นี่ตึงเลยอ่ะ
ไม่น่าพี่มาว่ะไม่ใช่นี่ว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บพี่บูโน่บนบ้านแอลโคตรเจ็บอ่ะตัวเดียว
บ้านไม้ซ้ายเข้านะบ้านไม้ซ้ายเข้า
พี่บูโน่ระวังระเบิด
บ้านไม้ซ้ายเข้าแล้วเด้อ
ขวาสองอ่ะขวาสอง
เออขวาสอง
บ้านไม้ซ้ายอยู่มองระดน
อยู่บ้านไม้ซ้ายเลยมั้งไม่เห็นแล้วอ่ะ
ซ้ายเออว่ะน่ะซ้ายกลาง
เฮ้ยรั้วซ้ายมีอีกว่ะ
มันอยู่นอกบ้านนี่ว่ะน่ะ
มาเอ้ยขวาขวาบ้านแอลมันกลับไปแล้วน่ะ
กูแน่ กูตายนะกูตายแล้วนะ
ร้อยห้า
ผมดักประตูซ้าย
บ้านไม้การระเบิดบ้านไม้การระเบิดบ้านไม้ซ้ายที่การระเบิด
โอเค เฮ้ยไม่ดาวไอ้เหี้ยบ้านนี้โคตรเจ็บเลย ผมรู้ว่าโคตรเจ็บ
บ้านแอลอยู่ไหนวะพี่โน่
เฮ้ย
ดาวหนึ่ง
อยู่บ้านไม้ผมตัวหนึ่งนะพี่
โอ้โหเฮ้ยมันเปิดโล่มันโดนร้อยห้าตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวที่สองตัวมันชุบกันได้หมดเลยวะ ถ้าเกมตึงจัดเลยเกมตึงจัดเลยเด็ด
โอ้โหไอ้เหี้ยเม็ดเดียวเลย
พี่โน่
ฮะฮะ
skill skill ตาพี่กับเอ้ย skill ตาผมกับ skill ไอ้ไอ้ตัวพี่ที่ใช้อ่ะอันไหนมันแรงกว่ากัน เอ็น ดับเบิลยู พี่อ่ะ
ก็ต้องกดตาดิ
มันมันก็
เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ดีกว่าไอ้
มันก็มีทั้ง
skill ไก่มันจะดีกว่ามันเห็นผลกว่า
อ๋อ
มันเห็นผลกว่า
ไก่ ไอ้เหี้ยไก่
ว่า ไม่รู้ว่ะ แม่งเอ้ยเลือกยาก ดีทั้งคู่อ่ะ
ใช่ดีทั้งคู่แล้วแต่เราเล่นครับ
ก็ใส่แม่งสองอันเลย
เออผมว่าใส่สองอันดีกว่าจะไปยิงเกาะขี้อ่ะก่อนเลย
รออะไรวะ เออจบ
มันนัดสองร้อยบอกว่าถ้าใส่
มา
เอาไอ้เฮียบูโน่โง่อีกไปชุบชุบได้เหรอวะชุบได้ปะ
สองอัน
เนี่ยมัน เลย นี่นั่งอยู่นะชมได้หน่อย ขวาขวามีตัวหนึ่งวิว
ไม่ดาวอ่ะ
เฮ้ยขวาเต็มเลยมันของเต็มเลย
โอเค
ปฐมไงวะ
ขวาเห็นนะเยอะอยู่นะ สองสามตัวขวา นี่นั่งอยู่กระโดดยิงได้ไงวะงงเลย
ไม่ดาว
ข้างในมันตั้งไอ้วอลอยู่อะพี่ผมก็เลยไม่ดาว
เนี่ยพี่สองตัว ไปบนบนหลังคาสองตัวเลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งฐานเก็บดาวตัวหนึ่งตรงบ้านกลางอ่ะ
สวย
ขวาพี่สองตัวมั้ง
ไอ้เหี้ยแม่งชุบกันแล้ว ช่วยผมหน่อยดิ เอาดาวอะ
เฮ้ยโดนร้อยยี่สิบกว่าแตกแตกแตก หาก่อน
จะเปิดเข้าบ้านมาพอดี
โอ้โหเปิดโคโน่ไม่ทันว่ะเฮียโทษโทษโทษ
บูโน่โอ้โห
อ่า เดี๋ยวผมตั้งสมาธิเล่นก่อน ได้เปิดไฟ แล้วผมจะเป็นเทพ
ไปห้องน้ำอีกน่าจะร่วงอยู่
มันจะดาวไอ้เนี่ย ร้อยยี่สิบอ่ะ
เอาให้โดนบู
ดาวหนึ่งดาว
สวยสวย
เราสองแล้วน่ะ
ไอ้ดาวสองแล้วตั้งแต่ตอนดาวสองแล้ว
เอา
ซ้ำดิ
ไปโดนปล่อยมันก่อนนะ
ตัวนึงอยู่ไหนอะ พี่พี่ตรงไอ้นี่มีพี่หอนาฬิกา
เฮียกูเข้าบ้านไม่ได้กูเข้าบ้านไม่ได้ว่ะเฮียกูบั๊กเฮียกูบั๊กว่ะ
พี่บุญโนระวังขวาและใต้บอล
ดาวอีกอยู่ตัวเดียว
อยู่ไหนอะ
ดูว่าของเข็มตัวยาวมั้ง
อ๋อหอนาฬิกาหอนาฬิกาพี่หอนาฬิกา
กูดาวว่ะเฮียกูชุบได้อยู่นะ แต่ไม่ต้องมีโคโน่นะมันงั้นมันปาระเบิดมันซ้ำกูอยู่แล้ว
โดนมาแปดสิบ
ไว้ ถ้าเกมตึงเกมตึง
กูเสียคน
เก็บโคโน่ทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวไก่ต๊อกลง stream หรอกอย่าดราม่าชนะสองเกมพี่เข้ารอบชัวร์ใช่เหรอดูว่าแพ้สองศูนย์พี่วิววิวเปลี่ยนที่ได้แล้วครับ
เฮ้ยเหี้ยเก็บไอวอลมันไม่ทันเลย
ไม่ได้ น้องเลย
ให้เดทไปอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเล่นบนฟ้านะพี่
เออโอเค
บอกให้ผมด้วย ผมตึงผมตึงผมไหวอยู่
น่าจะวิ่งเร็วนะกูว่านะจะปาระเบิดดักโอ้โหหน้าต่างบั๊กอีกแล้วว่ะ เวียนเอ้ย
เดินต่างบัก
เฮ้ยมันดันไวมันดันไวพี่มันดันไวมันดันไว
อยู่ไหนแล้ววะ
ขึ้นฐานเราแล้วขึ้นยานแม่เราแล้ว
ยันแม่เฮียดาวหนึ่งแล้วน่ะ
เฮ้ยดาวดาวดาว
ไอ้น็อกหนึ่งนั่นน่ะ ยานแม่หรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะ น่าจะอยู่ข้างล่าง มันอยู่ม่องเรือไอ้
เฮ้ยไม่ตัว
ร้อยหกห้าเฮียร้อยหกห้าตัวนึง
เฮ้ยพี่บุโน่ระวัง มันระยะจูบกับพี่เลย
ไอ้ตรงไอ้ไอ้โดนหนักขวามือร้อยหกห้าแล้วกินนะ
เฮ้ยดาวพี่บุโน่ดาวระเบิดผมแล้วตัวนั้นน่ะ เออผมโดนบ้านมันยิงพี่
ไอ้โดนโดนมันขึ้นแล้วไอ้โดนมันอยู่เขาเหลี่ยมโดน
ตรงกลางตัวเดียวพี่ตรงกลางข้างล่างตัวเดียวแล้วก็ฐานมัน
ตรงนี้
พี่บุโน่ยิงขวาก่อนดิโม่พี่บุโน่ยิงขวาก่อน
เม็ดแล้ว ศพผมโดนสองเม็ดนะมันดักอยู่มันดักอยู่อยู่ไอวออยู่ไอวอวิวอยู่ไอวอ
โอเคทันละ
ไปเคลียร์ตรงบูโน่ก่อนได้อ่ะก็ฐานอ่ะ
ให้มันแต่มันน่าจะขึ้นมา เดี๋ยวละ
อ้าว โทษทีว่ะยังไง
มันมาสู่พี่บูโน่แล้ว
เฮ้ย เก้าสิบจังหวะนี้ พี่ปาดปื๊ด เฮ้ยมาดิหนึ่งวันออนวัน มันชุบว่ะ เฮ้ยตัวนี้เม็ดเดียวเพิ่งขึ้น พี่ซ้าย
เฮ้ยไม่ตายเอ๋มาดิ
เฮ้ย มาดิ
<coughs> เฮียตึงจัดเลยหอยสักตึงจัดเลย
ไฟจัด on fire จัด
เฮียตึงจัดเลย อ่ะ
on fire จริง on fire จริงช็อตนี้ on fire จริง ไปแล้วที่ผมไป warm กับพี่หมดนะ
ไม่ว่าหรอโอเคโอเค
โอเคโอเค
เกมตึงจัดเลยกินอ่ะ